สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่กับเราสองคนนะคะ มีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ
อืม
มาที่ประเด็นแรกเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
อ่า
เป็นประเด็นของสาวเบลล่าราณีค่ะที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่
อืม
อย่างเรื่องบุพเพสันนิวาส 2
อืม ว้าวรอคอยเนาะ
เป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะหลายคนเนี่ยรอคอยมาแบบอย่างยาวนานเหมือนกันนะคะ
อืม ใช
แถม่งานนี้ค่ะสาวเบลล่านะคะยังอัปเดตเรื่องราวความรักให้ฟังอีกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิทยังไม่พร้อมกับสถานะไหนทั้งนั้น
อืม อ่า
รอจังหวะที่มันใช่ก็คือถ้าตอนนั้นเนี่ยใครเข้ามาในจังหวะที่ใช่เนี่ยก็อาจจะแบบ
เออ อืมก็อาจจะปิ๊งเออ
ปิ๊งเปิดใจรับคนนี้เข้ามาพิจารณาอะไรแบบนี้นอกจากนี้นะคะนักข่าวเนี่ยยังขออนุญาตถามถึงเรื่องกระแสข่าวลือที่หนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์เนี่ย
อ่า อืม
เตรียมลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแบบขอถามนิดนึงไปฟังสาวเบลล่าพูดกันเลยดีกว่าค่ะ
พร้อมจะเปิดรับใครหรือยัง
คือตอนนี้ก็ยัง happy กับแบบนี้ยังแบบขอยืนยันคำนี้ละกันค่ะ
คือตอนนี้สำหรับเบลคือณ moment นี้ยังเลย
ใช่
มีความสุขกับการที่ใช้ชีวิตโสด
ก็ยัง คือก็ มันเหมือน กลับมามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นละมั้งแล้วก็แบบเราก็เหมือนดูแลตัวเองแบบรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
หรืออยากลองใช้ชีวิตโสดมาก่อนเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้โสดมานาน
คือตอนเนี้ยก็รู้ <laughs> ตอนนี้ก็แบบ
ยังไงมันยังไงเนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะอะไรยังไง มันยังไง
รู้สึกแบบhappy ดีนะมันก็แบบสบายสบายดีอะ
แสดงว่าถ้าคนที่เข้ามาตอนนี้คือต้องรอนาน
อะไรอย่างเงี้ย คือ
รอเปิดใจ
มันด้วยความที่เราไม่ได้ รู้สึกว่าเราแบบอยากจะให้เวลาไปกับอะไรมากไปกว่าครอบครัวด้วยแหละตอนเนี้ยคือเรารู้สึกโอเคที่แบบเราอยู่บ้านกับคุณแม่อยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็หมดเวลาวันหนึ่งแล้วรวมถึงแบบเรื่องงานอีก ค่ะ
ใครเข้ามาก็ปัดตกหมดเลยเหรอครับเบล
คือมันเอาเป็นว่าแบบมันยังไม่พร้อมสำหรับสถานะไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแบบเรื่อง
จ้ะ ข่าวพี่
ที่ว่าแบบ ข่าวดีของพี่เวีย
พี่เวียจะแต่งงาน
ก็ <chuckles> เรื่องนี้ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาอะเบลก็อยากให้ถามกับ พี่เขาเองมากกว่าเพราะว่าส่วนตัวเบลไม่ได้มีการคุยอะไรกับพี่เขาส่วนตัวแล้วตอนเนี้ยก็คือแบบก็ยังคงสถานะของความปรารถนาดีต่อกันก็เป็นเหมือนพี่น้องที่แบบมีมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น ถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็รู้สึกว่าเบลยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุขอะค่ะก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรกหรือว่าก็บอกมาตลอดว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เบลก็มีแต่ความปรารถนาดีเสมอ
แฟน
คือความจริงแล้วตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลก็คิดว่าก็รอให้พี่เขาตอบดีกว่าเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแบบ อยากจะให้เกียรติพี่เขาอยากจะให้เกียรติคนรอบข้างอยากจะให้เกียรติครอบครัวพี่เขาก็ ขออนุญาตไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ละกัน
สองหนึ่งอาสาวเบลล่าก็บอกว่าขอไม่ตอบอะไรเยอะมากเพราะว่าขอให้แบบเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรอย่างนี้แบบ
อืม ใช่แต่ว่า
ก็ให้แบบทางพี่เวียมาตอบดีกว่าอะไรแบบนี้แต่สาวเบลล่าก็ขอแบบยินดีกับทุกๆใช
เออ เออก็ยิ่ง รู้ความสุขของพี่เวียนั่น่เองก็ถือว่าจบกันด้วยดีแหละเนาะเออ
ใช่ ถูกต้องค่ะก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าไงนะความห่วงใย
ความห่วงใย
อืมเขาเรียก
ก็เป็นพี่ชายน้องสาวเอ่อ
อืม ใช ยังมีความแบบนั่นแหละรู้สึกดีๆต่อกัน
แต่ใดๆคือเบลล่าสวยมากเลย
ใช่ก็
สวยไม่ไหวเลย ทำไมยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งสวยขึ้นฉันงงมาก
ถูกต้องเบลล่าบอกว่าก็ดูแลตัวเองปกตินะเออ
เออ เหมือนเราเนาะ
<laughs>
ค่ะมาปิดท้ายกันที่คู่รักวัยรุ่นสุดหวานหวานมากๆหวาน่ทั้ง
อา
IG
ค่ะ
หวานทั้ง TikTok เฮ้ย
หวานทั้ง YouTube หวานไปหมดทำอะไรก็หวานไปหมดค่ะ
หวานทั้งโซเชียลค่ะ นั่นก็คือหนุ่มแบงค์ธิติแล้วก็สาวพิมฐาที่ควงแขนกันมาออกอีเวนต์เป็นครั้งแรกเลยแบมแบมพร้อมเปิดใจถึงเรื่องของความรักครั้งนี้เริ่มมาจากสถานะเพื่อนแล้วก็เลื่อนมาเป็นแฟน
อ่า อืมค่ะ อื ม
หลังเปิดตัวคบกันเป็นแฟนแล้วหลายคนอ่ะแซวหนุ่มแบงค์ว่าคลั่งรักหนักมากถึงกับทุ่มเทเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาวใต้ท้องทะเลลึกและตอนสัมภาษณ์หนุ่มแบงค์นะสาวพิมฐาถึงกับเขินไปยิ้มไปเลยแบมแบม
อ่า โอ้ my god อ่า
สว่านแค่ไหนเดี๋ยวไปดู moment ของทั้งคู่กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
พี่ถามตรงๆเลยพี่เริ่มรัก
แต่ให้พิมพ์ตอบแล้วกันครับ
อ่ะ
ผมง่วง
เอาเฮ้ย
แม่ฉันไปซื้อน้ำปลาเฉย
ไปรักกันตอนไหน
โห
<laughs> คือจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
มัน
feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้พูดคุยได้ปรึกษากันเป็นเหมือน
ใช่ใช่
partner กันมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
ก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปเริ่มตอนไหน
ใช่
อืม
ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ยังเป็นเพื่อนเป็นก็ไม่รู้ว่าก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
มันเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ใช่เป็น feel แบบเป็น feel เพื่อน
ใช่
พี่เข้าใจผิดมาตลอดพี่นึกว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ก็เป็นแล้วครับแต่ว่า
ก็ เป็นแล้ว
หมายถึงว่า
เขาแค่อยากฟังนี่แหละมั้ง
อ๋อ ครับใช่
ค่ะ
เป็นแฟนกันมาแล้วกี่นานแค่ไหนแล้วขั้นกี่เป็นแฟน
กี่นะ
ปีนานแค่ไหนแล้ว
อุ๊ย
ระยะเวลา
ระยะเวลา
ไม่ได้นับเลย
โอ้ไม่ได้นับนะ
ที่เราใช้สถานะเนี้ย
มันก็ไม่ได้แบบมีการ แบบตกลงปรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้กัน
เออ รู้
รู้กันอยู่
มาอะไร
กัน
แล้วมันมี moment ขอกันเป็นแฟนไหม
ไม่งั้นพี่ถามแบงค์
moment ขอกันเป็นแฟนอ่ะเออ
moment เหรอครับมีปะวะ
นี่ก็ว่า
แน่
แบงค์เราเป็นผู้ชายลูก
อาจจะเป็นแบบว่าพออยู่แล้วก็แบบสนิทใจกันขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับเป็นแบบว่าระยะเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ไม่พี่ถามในแง่ของแบงค์จีบเขายากไหมด้วยความที่ทีมข่าวเขาก็ฮอตในระดับหนึ่งอยู่
อืมอืม
สาวฮอตเขาเป็นสาวฮอต
เหรอ เป็นสาวเขาเหรอ
ก็ ใช้ความแบบ ค่อยๆแทรกซึมครับผมค่อยๆแบบว่าคอยแบบปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็ปรึกษากันละกันอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้แบบโพ่งๆไปว่าเฮ้ยพี่ขอชิมนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพี่ถารู้ไหมว่าเขาใช้วิธีนี้แทรกซึมมาเพื่อที่จะแบบว่า
รู้ไหมเขาจีบอ่ะ
เคยคำว่าเพื่อน
ก็ไม่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่เล่นทีจริงกับจริงๆเขาก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนะ <laughs> หมายถึงว่า
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีไงเขาก็แบบว่าชอบแซวชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนให้ทุกคนสนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่าแบบคือเราไม่ได้เก็บมาคิดแหละเอาง่ายๆว่าแบบเอ้ยเขาเข้ามาในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อืม ครับ
เขาดูแลดีเราดีไหม
ก็สลับกันดูแลเนาะแม่
เขาถามว่าฉันดูแลแกดีไหม
อ๋อดีดีดีต้องตอบก่อนว่าดีอ่ะก็ดีค่ะ
เออ
แล้ว
ก็
แล้ว
เรารู้ตอนไหนแล้วเรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเราอ่ะ
เป็นสไตล์เขาแหละ ก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ๋ออาจีบเหรอ
ไม่ใช่
แล้วอะไรที่ทำให้เราใจอ่อนยอมเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆสำหรับพี่ว่าปล่อยเป็นธรรมชาติเนอะ
เออ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มีการแบบโอ้ต่อไปนี้เราจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น feel แบบเป็นเพื่อนสนิทกันไปชวนกันไปเที่ยวชวนไปกินของที่คือไลฟ์สไตล์ไปทางเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเพื่อนที่ชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ใช่
อย่างวันนี้ติด
ใช่
แบบแบงค์เป็นคนข้างรักจากแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่ทำด้วยกัน
ไม่ใช่ครับ
เอาแก้ตัวไปเลยแก้ตัวไปเลย
จริงๆแล้วผมแบบไม่ได้แบบเป็นคนคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมก็เป็นแนวปกติไปแต่ว่าภาพที่มันออกมามันจะดูแบบ
ค่ะ
ดูคลั่งเหรอ
ดูคลั่ง
รอ
เพราะแต่ละ moment เราก็จัดเต็มไงแบบ
ใช่ ไม่คือผมอ่ะคือพี่เข้าใจไหมเวลาผมทำอะไรเงี้ยผมแบบไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะดูเขาจะดูแบบประทับใจขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอันนี้มันแบบน่าทำว่ะยังไม่มีใครเคยทำลองทำดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นการ
เออ
เซอร์ไพรส์วันเกิดใต้น้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
เฮ้ยยังไม่ค่อยมีใครทำอ่ะลองทำดูหน่อยละกันว่ามันจะเป็นไงอะไรเงี้ย
มันไม่มันตอบโจทย์ความอยากทำของเขาด้วยแหละหมายถึงว่าเขาอยากทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเขาด้วยแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาแบบเออทำให้เราอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วเราเออ แล้วเราเป็นคนที่ได้รับมันรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วสิ่งที่เขาทำให้มันรู้สึกว่า
ตกใจค่ะ
เออ
ช็อกเอาพี่ก็ลงไปใต้น้ำแล้วแบบกางกระดาษตอนแรกนึกว่าดูแผนที่อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่บัดเด
นั่นแหละลูกเขาเรียก
ก็ประทับใจนะไม่คิดว่าเขาคือบางทีเขาที่เล่นที่จริงไงก็คิดว่าเออบางทีเขาพูดเล่นหรือเปล่าแต่บางทีเขาก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่
แบบนี้แหละเขาเรียกข้างรักลูก
ไม่ใช่ไม่ได้
ดูดิดูดิ
ไม่ใช่ก็คือพี่ลองคิดดูนะไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ถูกไหมล่ะเราก็แบบ
ไม่นะแต่ว่าใต้น้ำส่วนมากก็จะขอแต่งงานนะ
ก็เราไม่ได้ขอไง ใช่ครับ
โอ้ยก็หวานจริงแก
ใช่ก็คือแบบโอ้โหแบบ
อืม
ปิ่มเปรมไปด้วยความรัก
เขาเรียกว่าอะไรว่าไมโครเวฟช่วงนี้เขาฮิตคำนี้กันเออหนุ่มแบงค์นี่ไมโครเวฟมากอบอุ่นเหลือเกิน
อ่า ถูกต้อง ใช
ฉันอิจฉานะแต่จริงๆนี่ตามพิมพ์ถามมาตั้งนานแล้วแล้วก็ตามหนุ่มแบงค์ด้วยเพราะเห็นเขาแบบได้รักกันแล้วเรารู้สึกแบบเอออิ่มเอมไปด้วยเลยเหมือนได้
่ ถูกต้องเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนก็เชียร์คู่นี้เหมือนกันให้คบืกันและสุดท้ายก็
รักไปกับเขาเลย อ ม คบกันจริงๆ
คบกันนะคะยังไงเราสองคน
จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงอืม
ก็แบบ เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะขอให้รักยืนยาวนานไปถึงขั้นแบบมีข่าวดีในวันข้างหน้าเลยนะคะ
เออให้คบกันนาน โอ้ แต่เพิ่งเปิดตัวคบกัน
ใช่
อะค่ะสำหรับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกับพวกเราได้ใหม่ค่ะจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิม5 โมงตรงผ่านช่องทางเพจมาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ